สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic กับผมตั้มโอเว่นกันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกๆท่านนะฮะไปเข้าสู่หอคอยดวงดาวกันเออวันที่หนึ่งเมษายนมันเป็นเดือนแห่งปีใหม่ไทยใช่ไหมหอคอยดวงดาวก็มาแล้ว part ใหม่ก็เริ่มแล้วเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปเข้าสู่วิธีการเข้าหอคอยดวงดาวนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือวันที่หนึ่งเมษายนนี้เราควรทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันขอฝากเอาไว้นิดนึงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมจะเอามาบอกในวันข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easycard ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่ายสะดวกรวดเร็วปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นจะเติมหน้าเว็บก็ได้จะเติมกับแอดมินก็ดีมีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลายมีทุกภาคให้เราเลือกรวมไปถึง อาร์ โอ วี และ พับ จี Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile สอง ก็มา มีหลายๆเกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลายๆอย่างใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easycard Card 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 สำหรับในวันนี้นะฮะผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับไปเข้าสู่วิธีการเข้าหอคอยดวงดาวมันเข้ายังไงบางคนเข้ามาในวันที่หนึ่งแล้วนะฮะโอ้มันมีอะไรใหม่ๆมาเยอะแยะมากมายแม้กระทั่ง dungeon ใหม่นั่นก็คือ dungeon เจ้าตัวนี้นะฮะนี่นั่นก็คือหอคอยกลุ่มดาวหรือหอคอยพลังมารนั่นเองนะฮะซึ่งไอ้เจ้าหอคอยนี้บอกเลยว่าแม่งยากชิบเป่งเลยนะ <laughs> ไม่เชื่อก็ดูตามคลิปตอนต้นคลิปได้เลยหรือไม่ก็ตามคลิปนี้ได้เลยเห็นไหมโอ้โหเจอมายาเข้าไปตีไม่เข้าฮะถ้าไม่มี damage นี่คือโอ้โหมันก็ฮิวอยู่อย่างนั้นแหละไม่ตายสักทีนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้ามาเล่นดันนี้ก็ขอให้มี damage นิดนึงนะฮะช่วยเพื่อนด้วยเออให้มันทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ฮิวอ่ะมันก็น่าจะผ่านแล้วนะครับแต่ว่ามันจะไปยากตรงชั้น เก้าสิบ ชั้นร้อยนู่นแหละเออประมาณนั้นนะครับซึ่งไอ้ดันหอคอยดวงดาวอันนี้นะครับมันจะมี buff ของแต่ละอาชีพด้วยนะทุกๆคนนี่อย่างเช่นถ้าเกิดผมเข้ามาตรงนี้นะครับผมก็จะได้ buff ของ Assassin นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับวิธีการดูก็คือได้ damage กายภาพ damage เวทตึ๊ดๆลด damage สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะบอกไว้หมดเลยนะครับแล้วก็ ตากลุ่มดาวเห็นไหมอวยพรทีมก็จะมีพวกนี้นะครับซึ่งมันจะสามารถให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเข้ามาในนี้วิธีการเข้านะครับให้เราเนี่ยจะต้องไปหาไอ้เจ้าเพชรอันนี้มาก่อนเออบางคนเข้าไปเฮ้ยพี่มันเพชรอันนี้มันหาจากไหนเนี่ยวิธีการหาเพชรอันนี้นะครับให้เราเนี่ยไปที่กลางพอนทิล่าหรือไม่ก็มาตรงนี้ก็ได้นะมันจะเป็นหม้อเตาเพลิงร้อนส่วนของพอนทิล่าเนี่ยให้เราวิ่งมาที่ตรงนี้นะฮะเปิดมาเลยนี่เห็นไหมมันจะเป็นรูปหม้อใหญ่ๆตรงนี้เออบางคนชอบหม้อก็เข้ามาคุยกับหม้อได้เลยนะฮะ <laughs> กดเข้าไปคุยกับเตาเพลิงร้อนก็กดไปเลยนี่เห็นไหมเขาก็จะบอกว่าตากลุ่มดาวซึ่งตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าทุกคนกดให้หมดนะฮะอาทิตย์หนึ่งนะฮะมันจะมีกดได้สี่สิบครั้งนะครับเออกดให้หมดเลยมีเท่าไหร่กดให้หมดหรือใช้หินออติงก็ได้นะครับนี่ผมก็จะกดให้หมดเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันต้องการงบ <laughs> ไม่พอนะเห็นไหมเนี่ยตั้งสามล้านเพราะฉะนั้นนะครับก็ตรงนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไปฟาร์มนะครับไปฟาร์มหาวัตถุดิบมาขายได้เลยนะครับเนี่ยก็คือรวยเละนะฮะรับทรัพย์ไปเรื่อยๆทำฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะก็คือเอามาขายได้แล้วก็ตอนนี้คนกำลังต้องการนะแม้กระทั่งหิน iron ore เนี่ยโอ้โหเด็ดมากก็เอามาอัพตรงนี้ได้นะครับซึ่งไอหินตรงเนี้ยมันจะสามารถไปใช้เปิด dungeon ได้ dungeon หอคอยดวงดาวนะเรากดอันนึงเออมันก็จะไปปลดได้นะครับมันสามารถเอาหินตรงนี้ไปเข้าได้และหินตรงนี้สามารถทำอะไรได้อีกละพี่หินตรงนี้นะฮะให้เราเข้าไปที่เพิ่มเติมแล้วไปที่ dungeon แล้วไปที่ข้างล่างเลยนะครับหอคอยดวงดาวเข้าไปเลยแล้วก็กดไปที่แผนภาพกลุ่มดาวนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถมาอัพพวกนี้ได้ซึ่งเราจะได้ status ตรงนี้ฮะเนี่ยเห็นไหมยิ่งเรามีเยอะเออแล้วก็มาอัพคือซึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ควรอัพให้หมดทุกช่องเลยนะฮะตรงนี้นะฮะผมเลยบอกว่ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะฮะเอออาทิตย์หนึ่งควรกบให้ครบอาทิตย์หนึ่งควรกดให้ครบขนกบอะไรแล้ว <laughs> กดไปที่เตาเพลิงร้อนนะฮะแล้วก็ไปอัพมาเออแต่ส่วนข้างบนเนี่ยเราไม่ต้องไปอัพนะเปลืองฮะโอ้โหดูดิมันใช้ดิ เกินไปฮะแต่ถ้าเกิดมีงบก็เออจัดก็ได้นะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันก็มีจำกัดใช่ไหมล่ะเออแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีงบก็อันล่างก็ได้นะฮะอันนี้ก็คือวิธีการเข้าหอคอยดวงดาวนะฮะมันเข้ากันยังไงและอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับใครที่ต้องการที่จะเติมเงินเกมเออบางคนจะเติม pass อย่างเงี้ยโอ้โหแต่ว่าไม่รู้จะเติมยังไงให้มันคุ้มโอ้โหบางอันมันก็แพงแสนแพงเหลือเกินกดเติมทิ้งล่อไปเกือบสามร้อยบาทนะครับบางคนอยากจะเติม pass อันล่างอย่างเงี้ยล่อไปเกือบแปดร้อยโอ้เปลืองเกินผมวันนี้ผมมีแนะนำนะครับก็คือเข้าไปที่ Hotspot เลยแล้วเข้าไปที่ Adventure Lock นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยแนะนำเลยว่าใครที่มีงบก็ไปเติมกันหน่อยนะฮะขั้นต่ำก็คือควรจะเติมทั้งสองอันเลยเออเดือนหนึ่งควรจะเติมให้ครบนะครับหรือไม่ก็ไม่มีงบจริงๆอ่ะอันที่อันสองอย่างเดียวก็ได้นะเพราะว่าดูมันได้ทุกคนได้ทั้งเงินได้ทั้งอะไรเนี่ยคือบางคนอาจจะถามว่าเราควรเติมอะไรก่อนพี่ควรเติมอันนี้ก่อนนะครับเอออย่าเพิ่งไปเติมอย่างอื่นแล้วก็ทำเก็บเวลไปเรื่อยๆเราก็จะได้รางวัลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้นเออมากกว่าคนที่เขาไม่ได้เติมตรงนี้นะครับแล้วจะเติมยังไงล่ะพี่โอ้ วิธีการเติมก็คือเข้าไปที่เว็บ Easycard ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะกดไปแล้วก็ไปเติมที่นั่นได้เลย ซึ่งเว็บ Easycard ตอนนี้นะเขามีโปรโมชั่นกันอยู่ เออเติมถูกกว่าเติมเองแน่นอน เช่น พาร์ทอันที่สองอย่างเงี้ยก็สองร้อยกว่าบาทเองนะสองร้อยยี่สิบถ้าจะไม่ผิดนะฮะอันที่สามก็หกร้อยแปดสิบลองกดดูเอาเองแล้วกันว่าเออมันถูกกว่าเติมเองจริงๆฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำนะฮะไปเติมที่ Easycard กันได้ลิงก์อยู่ใต้ description ไปกดกันได้นะครับอันนี้ก็คือเราควรจะทำอะไรในวันแรกของเดือนนะ <laughs> ก็คือไปเติมตังค์นั่นแหละนะฮะหรือถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีจริงๆเราก็ต้องรับให้ได้นะสำหรับความเหลื่อมล้ำสำหรับคนที่เติมพาร์ทกับคนไม่เติมเพราะว่าคนที่เติมพาร์ทมันก็จะได้เงินตรงนี้เห็นไหมทุกคนแค่แถวสองอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยแม้กระทั่งหีบอันนี้ก็มีโอ้โหคาฟ้า Adventure Rock แล้วถ้าเกิดเราเติมเต็มมาแล้วเนี่ยเติมแบบห้าสิบเลเวลแล้วดูฮะแล้วได้ใบคูปองประดับศีรษะกลั่นบวกหกซึ่งไอประดับกลั่นศีรษะนะครับทางเนี้ยโหกว่าจะตีติดนะครับยากนะฮะมันไม่ใช่ง่ายๆเพราะมันแตกทีนึงนี่หาอะไรมาซ่อมยากมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าควรนะควรเติมเอออย่างน้อย part สองก็ดีนะครับไปเติมที่ Easycard กันได้นะทุกคนและบางคนนะฮะอยากจะรู้ว่าโอ้ผมพี่แล้วผมจะไปฟาร์มอ่ะผมอยากจะได้ของพวกเนี้ยไปเข้าหอคอยกลุ่มดาวโดยที่ผมไม่ต้องซื้อทำยังไงล่ะพี่ผมอยากจะไปตีเองอ่ะไม่อยากพึ่งชาวบ้านอ่ะเออผมเปลืองเงินผมเข้าไปที่เตาเพลิงร้อนได้เลยนะฮะแล้วก็กดไปที่หินได้เลยนะนี่แบบนี้แล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ตรงนี้เลยกดเข้าไปฮะแล้วเราก็เลือกได้เลยเราจะไปตีมอนอะไรนะแต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำก็ไปตีมอนที่มันเกาะกลุ่มกันเยอะๆมันจะได้จบไวๆนะจบมอนเยอะๆเอออย่างเช่น Dark Mechant ตัวนี้นะครับก็วิ่งไปตีมันได้เลยแล้วเดี๋ยวมันจะพาเราวิ่งไปเองฮะแบบนี้เมื่อเรามาถึงเราก็จัดการมันได้เลยนะเห็นไหมทุกคนคนเริ่มมากันแล้วโอ้โหบอกเลยว่าถ้าเกิดเรามาช้าอาจจะไม่มีที่ยืนในสังคมกันได้นะ <laughs> อันนี้ก็คือวิธีการหาวัตถุดิบในการเข้าหอคอยพลังมารนะเอาไป craft กันได้แล้วก็เอาไป craft ดาวเพื่อไปอัพแผนภาพกันได้นะตรงนี้นะฮะคลิปนี้ก็มีเท่านี้เออมีเป็นคลิปสั้นๆนะครับขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ และท้ายที่สุดนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมกันจนจบด้วยนะฮะขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยจะได้ช่วยกันแชร์ข้อมูลแล้วก็จะได้เป็นแนวทางเพื่อจะได้นำไปดัดแปลงแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้เป็นตัวของตัวเองกันได้นะฮะและผมก็ขอฝากเว็บเติมเกม Easycard เว็บที่เติมเกมให้เราถูกกว่าเติมเองสะดวกปลอดภัยมีแอดมินติดต่อให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะฮะเติมง่ายสะดวก หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทันไม่ต้องไปนอนนอกบ้านกันอีกแล้วนะฮะพวกผู้ชายอย่างเราที่ติดเกมนั่นเอง <laughs> ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำมาลงในวันข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปและบ๊ายบายไว้เจอกันฟิว